ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ
โอ้ยคุณผู้ชมครับช่วงสงกรานต์นี้มันเงียบเหงานี่ฮะกรุงเทพนะครับผมก็ถือโอกาสเนี่ยมาไหว้พระที่วัดวชิรธรรมสาธิตนะครับ สงกรานต์เหงาเหงาเรามาไหว้พระไหว้เสร็จแล้วนะ หิวน้ำแล้วสิจะไปกินน้ำที่ไหนดีแถวนี้ก็ไม่มีด้วยปิดหมดเลยอ๋อแต่เขาบอกว่าอ่อนนุชสี่สิบสี่มีร้านกาแฟเปิดใหม่ไม่หยุดด้วยไปดีกว่าสวัสดีครับโอ้เมื่อก่อนผ่านมาแถวนี้มาไหว้พระเนี่ยยังไม่มีร้านกาแฟเลยนี่เพิ่งเปิดใช่ไหมครับ
ค่ะ เปิดตามได้ได้สามสี่วันแล้วค่ะ
สามสี่วันชื่ออะไรครับ
เพนค่ะ
อ๋อพี่เพนแสดงว่าเพิ่งไปเรียนมาดิ
ใช่ค่ะ
แล้วชงอร่อยเปล่า
อร่อยสิถ้าเห็นรถเข็นแบบนี้รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลย
เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวต้องลองซะหน่อยแล้ว เจอรถเข็นแบบนี้ที่ไหนนะครับแวะเข้าไปได้เลยนะฮะถ้าเกิดอยากมาชิมที่นี่แล้วก็แวะมาได้เลยอยู่ไหนครับ
อ่อนนุชสี่สิบสี่ค่ะ
วันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามวันนี้มอบให้ค้าง่ายขายคล่องด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ปั๊บถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพร้อมกับผู้โชคดีหนึ่งท่านของเราน้องฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าอยากจะมาเที่ยวเนี่ยปั้นทรายโลกใช่ไหม
บอนสายโลกใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าอลังการขนาดไหนได้ข่าวว่ามีตัวใหม่ด้วย Iron Man
ไปเลย
แต่ถ้าเกิดเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีสี่โซนใหญ่และเด็กเข้าเนี่ยสี่สิบบาทเองผู้ใหญ่ก็แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
นี่มาดูไฮไลท์ตัวใหม่ Iron Man
ไอรอนแมน
สุดยอดเหมือนเปี้ยนี่เห็นไหมไอ
โอ้ ตีอะคน
ว้าย นี่มันไม่ใช่ Iron Man นี่มันไออ้วนแมน
เห็นเออ
คุณผู้ชมสุดยอดเลยนี่ไอออนแมน
ไอออนแมนประเทศไทย
ขอนำเสนอนะฮะสิบสองราศี
ราศี
อยากรู้ไหมพี่ราศีอะไร
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ไหมตัวเองราศีอะไร
อยากรู้ค่ะ
แปลงร่างดีกว่าหนึ่งสองสามฮึบ
สอง อ้าวพี่ตี พี่ตีหายโหพี่ตีกลายเป็นหมูน้อยไปซะแล้วพี่ตีพูดสิพี่ตี
อยู่นี่
อ้าว
แหมจะให้เป็นหมูใช่นะ โซนที่เราอยู่นี้เขาเรียกว่าโซนนานาชาตินะครับมีทั้งโอ้โหเนี่ยแม้โบสถ์ทั้งรัสเซียอียิปต์แต่ห้ามเจออีปีนอีป่ายนะฮะทางนี้เขาบอกว่าอย่าเลยขอขอร้องผู้อีปีนอีป่ายนี่อย่ามาห้ามขึ้นไปปีนป่ายประติมากรรมเขานะครับ อันนี้ก็เป็นโซนสัญลักษณ์ญี่ปุ่นเห็นไหมครับนี่เห็นไหมมีภูเขาไฟฟูจินะฮะให้
ไม่เอา
ให้
ก็บอกว่าไม่เอาไงพี่ตี
ให้ดูไม่ให้เอากลับบ้าน
เอาเหรอ
<laughs> เราคือศัตรูไอออนแมน เราคือศัตรูไอออนแมน ไอออนแมนโย่ โย่ ไอออนแมนใช่ใช่ใช่ โย่ โซนที่สี่เป็นโซนไฮไลท์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้าแม่กวนอิมหลวงพ่อต่างๆวันนี้ขอบคุณนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับปั้นทรายโลกที่นี่มีประติมากรรมสวยๆโดยฝีมือคนไทยนะครับแวะมาเที่ยวกันเยอะๆคนไทยสุดยอดอยู่แล้วมื้อนี้จัดหนักเราก็เลยจัดมาที่นี่เลยนะครับรวยเรือนแพนะครับโดยพี่อ้วนของเราเนี่ยนะฮะก็จัดอาหารให้น้องฝนได้ทานอยากกินกุ้งใช่ไหม
อยากค่ะ
นี่ดูกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะปลากระพงแป๊ะซาลูกทุ่งเออปลาช่อนสมุนไพร ปูผัดพริกผงกะหรี่ปลาคังผัดชาหมูสะเต๊ะเห็ดหอมย่างซีอิ๊วกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆที่สำคัญตบท้ายของหวานด้วยข้าวเหนียวมะม่วงแล้วที่นี่นะครับร้านเนี่ยคุณผู้ชมมากินได้ทั้งปีเลยเพราะว่ามะม่วงบางหน้าบอกว่าเปรี้ยวใช่ไหมที่นี่เขาหวานทั้งปี คุณผู้ชมถ้าเกิดอยากมาแบบนี้นะครับเขียนจดหมายถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกไปเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนนะฮะมาพิสูจน์กันได้เลยว่ารายการเราของจริงหรือของปลอมคุณผู้ชมครับไปกดไลค์ใน Facebook ของเราด้วยนะครับพิมพ์คำว่าตี๋อ้วนเว้นวรรคชวนหิวภาษาไทยแล้วกดไลค์เข้าไปเลยคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารเผื่อได้รางวัลจากรายการเราด้วย
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน
ร่วมสนับสนุนโดย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮ น้ำส้มสายชูตรา คิว พี
ก็ต้องขอขอบคุณร้านรวยเรือนแพมากเลยนะครับให้เรามาทัวร์ลงพุงกับนมตามะลินะครับวันนี้เราก็มีกระเช้ามอบแทนคำขอบคุณแต่ก่อนจะมอบถ้าเกิดมีใครผ่านไปผ่านมาแถวแปดริ้วฉะเชิงเทรามีส่วนลดให้ไหมครับ
ทางร้านยินดีลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าบอกว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะ
นะดีมอบให้เลยนะครับกระเช้านมตามะลิครับ